พี่หมื่นวิลส่งตรงหัวใจแม่นายเบลล่า เผยเรื่องรักฟินกว่าในละครผ่านเวที3แซ่บ ถ้าคุณเคยฟินกับบุพเพสันนิวาส ที่สร้างตำนานความรักในละครมาแล้ว เรื่องราวความรักในชีวิตจริงของเบลล่าราณีและวิลชวิณ จะทำให้คุณยิ้มจนปวดแก้มยิ่งกว่า ทั้งคู่มาพูดคุยเปิดใจเต็มๆบนเวทีรายการดัง3แซ่บ ที่ขุดทุกโมเมนต์หวานซึ้ง แตกเขินและยิ้มเอมหัวใจให้แฟนๆได้รู้กัน งานนี้บอกเลยว่าพิธีกรอย่างพ่อหลอมกันชัย แม่ชมพู่อัญญาและแม่แอฟทัศออน ก็จัดเต็มล้วงลึกทุกคำตอบจากทั้งสองคน ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ในวันธรรมดาวันหนึ่ง ที่ฟ้าดูเหมือนจะลิขิตให้เบลล่าและบิว ได้มาเจอกันโดยบังเอิญบนเครื่องบินไฟล์หนึ่ง ทั้งคู่บังเอิญได้ที่นั่งติดกัน แม้จะแค่การนั่งข้างกันธรรมดา แต่บรรยากาศบนเครื่องบินกลับพิเศษขึ้นมาเมื่อบทสนทนาเริ่มต้นขึ้น เบลล่าเล่าด้วยรอยยิ้มว่า ตอนแรกแค่รู้สึกว่า การได้นั่งข้างคนวัยเดียวกันก็ทำให้รู้สึกสบายใจ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปคือความน่ารัก และเป็นกันเองของวิวที่ชวนคุยจนเธอไม่รู้สึกเขินอาย ทั้งคู่คุยกันแบบไม่รู้ตัวว่าผ่านเวลาไปนานแค่ไหน จนกระทั่งใกล้ถึงจุดหมาย เบลล่าจึงเริ่มรู้สึกเกร็ง เพราะไม่เคยคุยกับคนแปลกหน้าขนาดนี้ หลังๆเบลเริ่มไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว จนต้องแอบหนีไปนอน เบลล่าเล่าพร้อมเสียงหัวเราะ ก่อนลงเครื่อง วิวทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาขอคอนแทคจากเธอ ซึ่งสำหรับเบลล่าถือเป็นเรื่องแปลก เพราะปกติไม่เคยให้เบอร์กับใครง่ายๆ แต่ครั้งนี้เธอกลับยอม ทันทีที่เครื่องบินลงจอด วิวก็ส่งข้อความแรกมา กู๊ดไนท์ค่ะ เบลล่าถึงกับเก็บอาการเขินไม่อยู่ เธอยอมรับว่ารู้สึกว่าเป็นคนพิเศษ และแม้ตอนนั้นจะไม่ได้ตอบกลับทันที เพราะแบตหมดและปิดมือถือไปแล้ว แต่ข้อความนั้นยังคงอยู่ในใจ หลังจากวันนั้น ทั้งคู่เริ่มคุยกันทุกวัน ความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็ว วิวแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในทุกคำพูดและการกระทำ จนเบลล่ารู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ ตอนนั้นเบลเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนผีเสื้อในท้องเริ่มบิน แต่ก็ยังไม่กล้ายืนยันอะไร เมื่อบทสนทนาเริ่มเข้มข้นขึ้น เบลล่าเคยถามวิวตรงๆว่านี่จีบกันอยู่เหรอ คำตอบจากวิวคือใช่ สั้นๆแต่ชัดเจน ทำให้เธอรู้ทันทีว่าเขามีความตั้งใจจริง และไม่ได้มาเล่นๆ ความรักของทั้งคู่จึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ หนึ่งในประเด็นที่ชวนแฟนๆตาลุกวาว คือเคล็ดลับที่เบลล่าเผยว่า ก่อนจะเจอวิวเธอเคยไปไหว้พระแม่ลักษมี เทพแห่งความรักและความเมตตา และขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรัก เมื่อเสร็จพิธีการไหว้นั้นไม่นาน เธอก็ได้เจอเนื้อคู่จริงๆ เรื่องนี้ทำเอาชาวโสดที่กำลังมองหาเนื้อคู่แห่กันไปหาที่กัด ไหว้พระแม่ลักษมีเพื่อเสริมดวงความรักกันแทบไม่ทัน จริงๆเบลไม่คิดว่าแค่การขอพรจะเปลี่ยนชีวิตขนาดนี้ แต่พอหันกลับไปดูช่วงเวลาที่เจอคุณวิน ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ความสัมพันธ์ของเบลล่าและวิวยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง แม้จะไม่ค่อยเปิดเผยมากนัก แต่ทุกครั้งที่มีการพูดถึง เบลล่าจะมีรอยยิ้มพิเศษที่บ่งบอกถึงความสุขในหัวใจ และเรื่องราวของพวกเขาก็ทำให้แฟนๆ หลายคนเริ่มเชื่อในพรหมลิขิตและพลังแห่งรักมากขึ้น ใครที่อยากรู้ความหวานของคู่นี้แบบเต็มๆ อย่าลืมติดตามชมได้ในรายการ3แซ่บ งานนี้ฟินยิ่งกว่าในละครแน่นอน